ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 หน่วย 7 รวมตัว ไม่สะเทือนเลย
効かねえな。
โอ้
十尾が手加減なしと。
สิบหางไม่ยั้งมือเลยหรือ ฮะ
遅かったか？
ช้าไปเหรอ
いや、
ไม่
ぴったりだぜ、
เป๊ะเลยพ่อ
父ちゃん。
港、
มินาโตะ
相変わらず早いの。
เร็วไม่เปลี่ยนเลย
四代目、
รุ่น 4
貴様わし以上の春心使いよの。
เจ้า ใช้คาถาย้ายร่างพริบตาได้เหนือกว่าข้าเสียอีก
よーし、始めるぞ
ดีละ ได้เวลาแล้วทุกคน
皆の者。
เอ๊ะ เอ๊ะ
火影様たち？
พวกท่านโคคังเงะทำไม
なんで？
オロチマルがわしらを呼んだのじゃ。
โอโรจิมารุเป็นคนเรียกพวกเขาออกมา ต้องรีบจบสงครามนี้ให้ได
さっさとこの戦争を止めねばな。
้
じゃあ
ถ้างั้นแสดงว่า
本当に？
おう、
ใช่
みんな俺たちの知ってる
พวกเขาคือเราโฮคังเงะ
あの火影たちだってばよ。
ที่พวกเรารู้จักกันไงล่ะ เออ
貴様まで復活したとは
ไม่นึกเลยแม้แต่กระทั่งแกฟื้นขึ้นชื่นมา
嬉しいぞ。
น่ายินดียิ่งนัก
柱間、
ฮาชิรามะ
お前は後。
เจ้าน่ะเอาไว้ทีหลัง เอ๊ะ
まずは10 秒止める。
ก่อนอื่นต้องหยุดสิบหาง โรก
ナルト、
ทำได้ดีมากนะโตะ
よくやってくれたね。
พักสักหน่อยเถอะ
少し休んでなさい。友達もじきに来る。
อีกสักพักเพื่อนก็จะมาถึงแล้ว
彼も味方だよ。
เขาอยู่ฝ่ายเดียวกับเรา
さて。
เอาละ
え、
เอ๊ะ
これって
นั่นมัน
ナルトと同じ。
เหมือนกับนารุโตะ
まさかとは思ったが、
ไม่นึก เลยว่า
港まで。
แม้แต่มินาโตะ
な、
ไงล่ะ
俺の父ちゃんすげえだろ。
ไงล่ะ พ่อฉันเก่งใช่ไหมล่ะ
そんなことはお前より分かっとる。
เรื่องนั้นข้ารู้ดีกว่าเจ้าน่ะ
このわしを分けてでも
เขาคือชายที่ยอมแลกชีวิตเพื่อผนึกข้าผู้นี้
封印しきった男だ。
火影たち、
เราโฮคังเงะ
行くぞ。
ลุยกันเลย เปียวเปียวเปียว
忍法
วิชานินจา
史跡用心。
กับสี่กระบวนตะวันฟ้าอ่านไม่ทันว่ะ
さらに俺だけ加えての
และข้าจะใช้
戦法
วิชาเซียน
明神門。
ประตูเทพเจิดจ้า โรก กระท่อมไม่ใช่
来たな。
มาแล้วเหรอ
ずいぶん遅かったじゃねえの、
ช้าจังเลยนะ
サスケ。
ซาสึเกะ
サスケ
ซาสึเกะ
くん。
คุง
さくらか。
ซากุระเหรอ
どういうこと？
อะไรกันนี่
本当にサスケくんなの？
ซาสึเกะคุงจริงๆเหรอ แก
何しに来やがった。
มาทำอะไรที่นี่
なんで
ทำไม
サスケくんが
ซาสึเกะคุงถึงมาที่นี่ได้
ここに？
いろいろあったが、
เกิดเรื่องขึ้นมากมาย
俺は木の葉の里を守ることに決めた。
ฉันเลยตัดสินใจแล้วว่าจะมาปกป้องโคโนฮะ
そして
แล้ว ฉัน
俺が
จะเป็นโฮคาเงะ
火影になる。
เอ๊ะ
お前らが俺のことをどう思うかは関係ない。今までの影たちがこの状況を作った。
ไม่เกี่ยวว่าพวกนายจะคิดยังไงกับฉัน เราโฮคาเงะที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
だから俺が火影になり、
ดังนั้นฉันจะเป็นโฮคาเงะเพื่อเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านนี้
里を変える。
火影になった者が
ไม่ว่าจะเป็นโฮอะไรไม่ว่าจะเป็นโฮคาเงะแล้วถึงจะยอมรับทุกคนแต่เพราะทุกคนยอมรับต่างหากถึงจะได้เป็นโฮคาเงะ
皆から認められるんじゃない。皆から認められた者が火影になるんだ。サスケはお前に任せる。
ฝากซาสึเกะไว้กับนายด้วย
任せとけ。
ไว้ใจได้เลย
火影になるのは
คนที่จะเป็นโฮคาเงะ
俺だってばよ。
คือฉันคนนี้
そんなに火影に憧れてくれるのは嬉しいが、
ปลื้มโฮคาเงะขนาดนั้นเลยข้าดีใจแต่พวกเจ้าช้าเกินไปแล้ว
お前らゆっくりしすぎぞ。今のうちにチャクラを練れ。
รีบ จักรออกมาให้หมดซะ
一斉攻撃であれを倒す。
โจมตีแล้วโค่นเจ้านั่นให้ได้
おっす。
โอ้ โอ้
私は
ฉันน่ะ
いつも
คอยเดินหลบอยู่หลังทั้งสองคนมาตลอด
二人の後ろばかり隠れて歩いてて。でも
แต่ พอแค่นี้ล่ะ
それももう終わり。
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันเองก็
今日から私も。
よーし。
เอาละ
さくらちゃん。
ซากุระจัง
私が二人に届かない
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอที่จะสู้กับพวกนายไม่ได้หรอกนะ
か弱い女だと思ってる？
よっしゃ、
ดีละ
第7班
หน่วย7
ここに復活だってばよ。
กลับมารวมตัวที่นี่แล้ว
行くぜ、
ลุยกันเถอะซากุระจัง
さくらちゃん、サスケ。
ซาสึเกะ
うん。
おう。
木遁
คาถาไม้
木分身の術。俺の分身が結界に出入り口を作る。
ไม้แยกร่าง ร่างแยกไม้ของข้าจะเปิดทาง
忍びたちよ、
นินจาเอ๋ย
全気力を振り絞り、
รีบเล่นจักระออกมาทั้งหมด
奴を打ち破るのだ。
โค่นมันซะ
行くぞ。
ไปกันเลย ว้า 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 ตัวหนอนหรือเหี้ยอะไรออกมาหน้าตาเหมือนขี้เลยลังแยก
分裂体。だったら。
ถ้างั้นก็
血の
คาถาเชิญ
術。突っ込め。
ทะลวงเข้าไปเลย มีไอ้กบกามะอะไรสักอย่างจำไม่ได้ งูของซาสึเกะท่าของซากุระ ท่าคาซึยุจำได้อยู่ตัวเดียว
しかしナルト、お前いつも厄介なことに巻き込まれとるな。
その厄介事も多分これで最後だ。力を出し切ってくれよ。
พ่นไฟใส่แม่ง ฟิว ว่ายเหี้ยแม่งวางระเบิด ว่ายเหี้ยระเบิด คาซึยุ
いざ国士、伊達にでかくなってねえな。
そがいなことよりよ、
ไอ้เหี้ยแม่งนินจาแม่งมีไรเฟิลด้วยสุดยอด
体以上に
ไม่
体はさらにでかく。
มวยเก๋ไปเลย
いけるな。
ไปเลยครับ ขอเรียกจากหลักก่อน ไปเลยภาค น้องภาค เห็นมันแค่นี้แต่แม่งก็เยอะนะ โอ้โห จากปากไปแทน ชาร์จไปเลยทางคาสิยุ กามากิ ไปเลยครับ อ้าว ไอ้เหี้ย
なんか飛んできてるぞ。
งูแม่งจับเวลาด้วยเหรอ แม่งจับเวลาด้วยสุดยอด ออกมางูบองหลาในตำนาน บองหลาในตำนาน โอ้เหี้ย พุ่งเข้าไปด้วยพลังไม้ตาย
あの準備を相手に
อู้หู ระเบิด
ここまでは順調に進んでるわね。連合のみんなが頑張ってくれてる。
บองหลา ชาร์จพลังไม่ได้ บองหลา ตัดวิวจากการ ไอตัวด้านหลังน่าเกลียด ว่าระเบิด ไปเลย บองล่า โอ้ ร่างแยกออกมา
無駄にでかいやつが出てきたな。
บองหลา บองหลา บองหลาพ่อกันที่มัน อ้ว บองหลาจากการมัน กระโดดชาร์จ พาไปตาย บองหลาเสียใจ เอาพลังนี่ไปกิน บองหลามีจุดหัวโน ไม่ มาถึงนี้จัดการมัน
ナルト、あまり無茶すんじゃないわよ。
ナルト、
นาโตะ
もう音を上げる。
โอ้โห หลวงพี่กามา โอ้โหมันพาไปไกลเลย คิดว่าไกลแล้วมันจะสู้เยอะ สู้ง่ายไหมไม่ หลวงบองหลาน ถ้าดูที่มันโจมตีระยะใกล้โคตรเกลียดเลย หลวงพี่โจมตียังไง
おっしゃ。
ในที่สุดก็ชนะเจ๋ง ชิบหายแล้วมันออกมาแล้ว กูว่าเล่นแล้วจับนะ เอ๊ะ บี ไรเดอร์ โอ้ยมันสเกไอ
このまま本体の星まで攻め上がる。
อุ้ยร้อนตีน อู้หัว อู้หัว เอ๊ะ กบเหยียบตีน ก็กบนั่นแหละ
サンキュー。
ขอบใจนะ เอ
二人とも行って。
ไปกันเลยทั้งสองคน เอ ไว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  ขว้างลูกเบสบอล แห่งจักรวาลเอ็กโค ซาสึเกะ วาย วาย ตี ภาพประสาน ธนูของลูกธนูของซูซานโนะ ลูกธนูซูซานโนะปฐมกระสุนของจักรใกล้หมด สำเร็จ อายุเปล่าวะนั่นอยู่ติ๊กพันเลย น้ำตาไหลเลยเหรอ โอ้ซากุระร้องไห้ น่าสมเพชไหมไม่น่ารัก
サスケ、
ซาสึเกะ
あのでけえやつの中には
เราสัตว์หางอยู่ในตัวของเจ้ายักษ์นั่น
尾獣たちが入ってんだ。弱りきったら黒い炎を止めてくれ。
พอมันอ่อนกำลังก็จุดเพลิงดำก่อนฉันกับคุรามะจะไปเอาออกมาเอง
俺とクラマで尾獣たちを引っ張り出すから。
ダメだ。
ไม่ได้ผลต้องเผาให้หมด
このまま焼き尽くす。
ไม่ได้ต้องเผาให้หมด
おい、
เดี๋ยวสิซาสึเกะ
サスケ！
燃え尽きろ。
มอดไหม้ไปซะ หน่วย7รวมตัวหน่วยที่7รวมตัวจบ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ